วินาสายปริตังพุทธมังคะ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพพยวินาสายปริตังพุทธมัง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปัญจศีลานิยาจาม
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาพุทธังสรณังคัจฉา
คัจฉามิ
ธัมมังสร
สังฆังสรณังคัจฉามิ
แขกผู้มีเกียรติและก็คุณครูอาจารย์ของเรานะครับ เตรียม ตรวจ
นาชินวัตร นายกรัฐมนตรี เนื่องในโอกาสวันครู ครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันขอส่งความระลึกถึงและความปรารถนาดี มายังคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่สร้างคุณูปการแก่การศึกษาของชาติตลอดมา ครูเป็นปูชนียบุคคลที่มีคุณค่าของชาติ ที่พัฒนาเด็กและเยาวชนให้มีคุณแก่ศิษย์ทุกคน ดิฉันขอมอบคำขวัญวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ครูจุดประกายความฝัน ผลักดันให้กล้าคิด สร้างโอกาสในชีวิตให้เด็กไทย ด้วยระลึกถึงพระคุณครูอาจารย์ที่เปรียบเสมือนผู้ใหญ่ที่เคารพรักในครอบครัว ที่ให้ความรักความเมตตา ความปรารถนาดี เป็นผู้จุดประกายความคิด และสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ให้คำแนะนำให้คำชี้แนะ เป็นผู้นำความคิด ให้ศิษย์ได้กล้าแสดงออก กล้าคิด ศิษย์ประสานวิชาความรู้ แก่ศิษย์ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละเสมอมา พร้อมกันนี้ ดิฉันขออวยพรให้ครูอาวุโส ครู
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะว่าที่ร้อยตรีขรรค์ชัย ทันธิมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรที่ได้ให้เกียรตินะคะอ่านสารจากท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ
การปกครองท้องถิ่น นายณัฐชา โกษาศรีวิไล เนื่องในโอกาสวันครู วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันครู วันที่ สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในนามอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ขอส่งความระลึกถึงความปรารถนาดี และความเคารพรักแด่ผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่าน ครูเป็นบุคลากรที่มีความสำคัญในการพัฒนาและขับเคลื่อนการศึกษาของชาติ เป็นผู้ให้การศึกษาเรียนรู้ทั้งในด้านวิชาการและประสบการณ์ ตลอดจนเป็นผู้
โหนติ คุณุตตรานุสาตกา ข้า ขอ ประนม กระภูมิ อภิวาทนาการ กราบคุณอดุล คุรุประธาน หิตเทิดทวีสาร อนันต์ อนุศาสตร์ประภาสอน ให้เรืองและเปลืองท่านแจ้งแสดงนิติบวรหนึ่ง ดานุยนต์ อยู่บนสร้างการ ปะ ลุ ปวงข้า ประดามิต สย สภา กมลนัง โน วาเท นะมา มิ
ต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านดร.พูนศักดิ์วิเศษแก้ว อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนทรายมูล ได้นำคุณครูทุกท่านสงบนิ่งเป็นเวลา
ข้าจะบำเพ็ญตน
ข้าจะบำเพ็ญตน
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ข้าจะตั้งใจฝึกสอนศิษย์
ให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ให้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู
ข้าจะรักษาชื่อเสียงของคณะครู
และบำเพ็ญตน
และบำเพ็ญตน
ให้เป็นประโยชน์แก่สังคม
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการมัคควานคำแถมครับคุณครู นั่งครับผม สุภาบันตานึกนะครับจะได้นำคณะผู้บริหารโรงเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดยโสธร คารวะครูอาวุโส บนเวที นี้ ในรอบที่หนึ่งนะครับนำโดยท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรท่านสุธาบันตานึกจะได้นำคณะผู้บริหาร โรงเรียนนะครับท่านผู้บริการรองผู้บริการนะครับมาลัยกรและของที่ระลึกนะครับเพื่อแสดงถึงความรักความเคารพความกตัญญูต่อคุณครู บนเวที ขอก้มกราบบูชาครูผู้ประเสริฐผู้กำเนิดให้วิชาให้ความรู้ ท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรท่านสุธาบันตานึก ท่านผู้บริหารยโสธรนะครับเป็นตัวแทนคณะคุณครูของ เกียรติครูยิ่งใหญ่น้อมใจบูชา เลิศล้ำคุณค่า ศรัทธาพระคุณ
ที่เคารพครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คุณครู ที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะครับ ผมรู้สึกยินดีนะครับและเป็นเกียรตินะครับที่ได้รับมอบจากทางท่านผู้ว่าการจังหวัด ให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงาน วันครูครับ วันน้อมรำลึกถึงพระคุณครู ที่มีคุณูปการต่อลูกหลานของศิษย์นะครับวันที่ สิบหก มกราคม สองพัน
ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร ท่านขวัญชัยกันทิมา ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้พร้อมกับบุคลากรของ ท้องถิ่นจังหวัดยโสธรทุกๆท่าน แอบกระซิบพวกเรานิดนึงนะครับ รองผู้ว่า นะครับปัจจุบันท่านก็ถือว่าเป็นรองผู้ว่าที่รูปหล่อที่สุดในประเทศไทยเนาะ เสร็จแล้วเมื่อก่อนท่านเคยดำรงตำแหน่งท้องถิ่นจังหวัดยโสธร เพราะฉะนั้นท่านจะมีความรักความผูกพัน กับคน ท้องถิ่น ของจังหวัดยโสธรทุกๆคน ท่านกลับมาเที่ยวนี้ท่านมาเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรพร้อมกับจะนำพาความเข้มแข็ง ให้ท้องถิ่นจังหวัดยโสธรรุดไปข้างหน้าขอให้พวกเราปรบมือกับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านขวัญชัย ทันธิมาอีกทีครับ ท้ายนี้ครับก่อนจะ
วันครูนะครับแห่งชาติ ได้มีการจัดพิธีนะมีการน้อมรำลึกถึงพระคุณครูครับ นายกรัฐมนตรีได้อ่านสารนะที่อ่านสารมาก็คือเป็นการจัดปีที่ หกสิบเก้า ของจังหวัดยโสธรเรานะครับคุณครูวันครูอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่ หกสิบแปด ซึ่งจะแปลกออกไปจาก คุณครูในสังกัดสปท สปก ที่รับนโยบายมาจากส่วนกลาง แต่ของพวกเรารับนโยบายมาจากผู้บริหารท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษา ซึ่งถ้าเราผู้บริหารสถานมีวิสัยทัศน์เห็นความสำคัญของการศึกษา พวกเราก็ สามารถที่จะขับเคลื่อนนะครับ ให้ลูกหลานของเรานะครับ เป็นคนดีในสังคม สมกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านได้ ให้เจตจำนงไว้ว่าเราต้องจุดประกายให้กับลูกหลานของเราให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสวงหานั่นคือว่าคุณครูทุกท่านต้องมีการฝึกฝนพัฒนาตัวเองส่งเสริมตัวเอง
คือเครื่องหมายของคนดีครับในรอบที่สองในจังหวัดที่นะครับวันนี้คุณครูนะครับบนเวที เป็นจากเทศบาลเมืองยโสธรนะครับทั้งสี่ท่านนะครับ ท่านอาจารย์สมศักดิ์โพสูงนะครับโอ้ร่างกายแข็งแรงครับวันนี้อนุเคราะห์เครื่องเสียงด้วยใช่ไหมครับท่านอาจารย์สมศักดิ์ครับ เป็นเครื่องเสียงเครื่องเครื่องเสียงของท่านอาจารย์สมศักดิ์โพสูงนะครับวันนี้
ราอบรมนะคะคุณแม่รุจิราอบรม คุณแม่สัญญารักษ์วิรศิลป์นะคะ และอาจารย์แม่นะคะคุณครูแม่ของเรานะคะ